พระพุทธศาสนากับเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย คำสอนทั้ง สิบเก้า อย่างนี้ที่ไม่สามารถพบจากศาสนาอื่นได้ ข้อหนึ่ง พระพุทธศาสนาปฏิเสธว่ามีผู้สร้างโลก ตรงข้ามโลกนี้ประกอบขึ้นจากเหตุธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ประกอบกันขึ้นมา สอง พระพุทธศาสนาไม่ใช่ระบบความเชื่อที่จะใช้คำว่า religion เพราะศัพท์นี้หมายถึงต้องมีความเชื่อในพระเจ้าผู้สร้างโลก ข้อสาม จุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนาคือละกิเลส ได้หมดแล้วหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏสงสาร ไม่ใช่แค่ไปเกิดบนสวรรค์เท่านั้น ข้อสี่ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ปลดปล่อยสรรพสัตว์ให้รอด สรรพสัตว์ต้องช่วยตนเองเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสและวัฏสงสาร ข้อห้า ความสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธเจ้าและสาวก คือครูผู้สอนและลูกศิษย์ ไม่ใช่ตัวแทนพระเจ้าและทาสผู้รับใช้ ข้อหก พระพุทธเจ้าไม่เคยให้สาวกใช้ความเชื่อ โดยปราศจากปัญญามานับถือ ตรงข้ามทรงสอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาคำสอน ก่อนจะเชื่อและเห็นจริงด้วยตนเอง และผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าต้องนำคำสอนไปประพฤติ และปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นด้วยตนเอง ไม่มีใครช่วยทำให้หลุดพ้นจากการเวียนเกิดเวียนตายได้ ทำได้เพียงคำแนะนำชี้ทางที่ถูกต้องให้เท่านั้น ข้อเจ็ด คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมประจำโลกที่เป็นและมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงเป็นแต่เพียงผู้ค้นพบเท่านั้น พระองค์ไม่ใช่เป็นคนสร้างคำสอนขึ้นมา ข้อแปด นรกในพระพุทธศาสนาไม่ใช่สถานที่กักขังสัตว์อย่างนิรันดร์ บุคคลทำบาปแล้วไปเกิดในนรก เมื่อพ้นกรรมแล้วก็สามารถกลับไปเกิดในภพที่ตนเองดีกว่าได้ และสัตว์ที่ได้ไปเกิดในภพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภพเทวดา ภพมนุษย์ ภพเปรตวิสัย ภพเดรัจฉาน ก็สามารถเวียนกลับไปเกิดในนรกอีกได้เช่นกัน ข้อเก้า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนแนวคิดเรื่องบาปติดตัวเหมือนที่ศาสนาเทวนิยมสอน แต่สอนเรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งมีทั้งกรรมขาว กรรมดำ และกรรมไม่ขาวไม่ดำ ข้อสิบ พระพุทธศาสนาสอนว่า มนุษย์และเทวดาทุกชีวิตมีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมได้ ข้อสำคัญก็คือต้องใช้ความพยายามในการปฏิบัติ เพื่อชำระกิเลสให้พ้นไปจากจิตใจ พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นมนุษย์สามัญธรรมดาที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะการประพฤติปฏิบัติมาหลายภพหลายชาติ ข้อ สิบเอ็ด กฎแห่งกรรมของทุกสรรพสัตว์เป็นตัวอธิบายว่า เหตุใดคนถึงเกิดมาแตกต่างกัน
โปรดหมู่
กฎแห่งกรรมเป็นตัวอธิบายถึงภพภูมิที่สัตว์พวกนั้นพากันไปเกิด ข้อ สิบสอง พระพุทธศาสนาเน้นให้แผ่เมตตากรุณาไปยังสรรพสัตว์ทุกภพภูมิ ทรงสอนให้ละจากการประพฤติชั่วทั้งปวง คืออกุศลกรรมบทสิบ และให้ประพฤติปฏิบัติแต่กุศลกรรมบทสิบ
ชี้ทาง
ข้อ สิบสาม ธรรมะของพระพุทธเจ้า เสมือนแพหลังจากบำเพ็ญเพียรจนดับทุกข์ได้ แล้วจะอยู่เหนือบุญและบาป ธรรมะทั้งปวง จะต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น ข้อ สิบสี่ ไม่มีสงครามศักดิ์สิทธิ์ในทัศนะพระพุทธศาสนา การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเจตนา ผู้กระทำจะต้องรับกรรมทั้งสิ้น จนกว่าจะหลุดพ้นจากวัฏสงสาร การฆ่าในนามศาสนายิ่งกระทำไม่ได้ในพระพุทธศาสนา ข้อ สิบห้า พระพุทธเจ้าสอนว่า กำเนิดสังสารวัฏไม่มีเบื้องต้นและที่สุด
แห่งช
ถ้าหากสัตว์ยังดำเนินชีวิตไปตามอำนาจกิเลส ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ย่อมต้องเวียนเกิดเวียนตายต่อไป ข้อ สิบหก พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระสัพพัญญู
ข้าขอ
ผู้รู้ความจริงทุกเรื่องที่ทรงอยากรู้ และพระพุทธเจ้ามิใช่เทพเจ้าผู้ทรงมีอำนาจล้นฟ้า ดลบันดาลสร้างธรรมชาติต่างๆขึ้นมา
สัม
ข้อ สิบเจ็ด การฝึกสมาธิสำคัญมากในพระพุทธศาสนา
ยาภา
แม้ว่าศาสนาอื่นๆก็มีสอนให้คนมีสมาธิ แต่มีพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่สอนวิปัสสนาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้รู้แจ้งว่า ทุกสรรพสิ่งเมื่อมีการเกิดย่อมมีการดับ ข้อ สิบแปด หลักคำสอนเรื่องสุญญตาหรือนิพพาน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในพระพุทธศาสนา ถือเป็นคำสอนระดับสูงของพระพุทธศาสนา ด้วยเพราะสรรพสิ่งทั้งหลายทั่วโลก ธาตุไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร มีแต่ปัจจัยดินน้ำไฟลมประกอบกัน
ธรรมะคือคุณากร
สรรพสิ่งในโลกจึงตกอยู่ในภาวะอนิจจังทุกขังและอนัตตาเหมือนกันหมด
ส่วนชอบสาทร
พระพุทธศาสนาจึงไม่สุดโต่งไปตามแนวศาสนาประเภทเทวนิยม
ดุจดวงประทีปชัชวา
หรือตามแนว วัตถุนิยมที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น
องค์พระศาสดาจาร
มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ที่ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จนกว่าจะบรรลุธรรมจึงจะดับเย็นเข้าสู่นิพพาน
ส่องสัตว์สันดาน
ข้อ สิบเก้า
สว่างกระจ่างใจ
วัฏจักรหรือสังสารวัฏเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา ตราบใดที่สรรพสัตว์ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปตามภพภูมิต่างๆ ตามแรงเหวี่ยงของกรรมไม่สิ้นสุด จนกว่าจะบรรลุธรรม ดังนั้นทุกสรรพสัตว์จึงต้องช่วยตนเอง เพื่อพัฒนาไตรสิกขาให้หลุดพ้นจากโลภะ โทสะ และโมหะ หรืออวิชชา เพื่อการหลุดพ้นจากสังสารวัฏให้ได้ จะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์ท่านทรงบัญญัติสิทธิเสรีภาพในมวลสรรพสิ่งเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว สิทธิเสรีภาพเป็นของสรรพสัตว์ทุกสิ่งบนโลก เท่าเทียมกันหมด สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตมีสิทธิ์ที่จะเกิดแก่เจ็บตายเท่ากัน สิ่งที่แตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างกันที่เรียกว่าชนชั้นวรรณะในพุทธศาสนาก็มีเพียงแค่บุญและกรรมเท่านั้นเอง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติ